ค่ะสวัสดีค่ะก็พบกับพี่ปอที่ปอเช่ไลฟ์ที่นี่และช่อง YouTube ปอเช่ Channel แล้วนะจ๊ะมาค่ะหลังจากที่เรานะคะได้ตัดสินใจนะคะเข้ามาสู่โลกธุรกิจออนไลน์กันแล้วนะคะซึ่งไม่จำเป็นต้องเป็นโลกออนไลน์นะนะคะตามที่พี่มีปอนะคะได้มีคลิปแนะนำกับเกี่ยวกับธุรกิจออนไลน์เนี่ยคุณสามารถเอาไป adapt กับธุรกิจของคุณได้ไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์ออนไลน์เป็นที่จะต้องขายสินค้าก็ได้แต่คุณก็สามารถที่จะเอาไป adapt กับธุรกิจคุณไม่ว่าคุณจะเป็นครูเป็นโค้ชหรือจะทำอะไรก็แล้วแต่สามารถเอาไป adapt ได้เลยนะจ๊ะก็มาค่ะวันนี้นะคะเมื่อเราเข้าสู่การทำงานแล้วนะคะพี่ปอนะเจอมาเยอะมากเลยนะคะซึ่ง จะเป็นตัวแทนของพี่ปอเองก็ตามทีเถอะนะคะหรือจะเป็นตัวแทนของทีมอื่นๆหรือแบรนด์อื่นๆที่เรารู้จักกันแต่ว่าไม่ได้ขายสินค้าตัวเดียวกันหรือไม่ได้อยู่ในตัวธุรกิจเดียวกันเนี่ยก็ได้มาปรึกษานะคะแม่ทีมหนูไม่สอนเลยแม่ทีมหนูไม่ใส่ใจเลยค่ะพี่ปอก็เคยเป็นคนหนึ่งนะคะที่รู้สึกว่าแม่ทีมแบบไม่สอนกูเลย นะคะหน้าเฟซนี่เก่งมากเลยประมาณว่าแบบฉันเนี่ยเป็นแม่ทีมที่สอนงานเก่งนู่นนี่นั่นแต่พอเราเข้าไปร่วมทีมนะคะก็ไม่ได้สอนอะไรนะคะส่งแต่ข้อมูลจากบริษัทมาให้เรานะคะแต่จะบอกแบบนี้ค่ะทุกคนค่ะ เมื่อเราตัดสินใจ ทำอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะขายออนไลน์จะขายสินค้าหรือทำอะไรก็แล้วแต่เมื่อเราตัดสินใจไปแล้ว คุณอย่าฝากชีวิตไว้กับคนอื่นค่ะ นี่มันไม่ใช่ธุรกิจของคนอื่นค่ะแต่นี่มันคือธุรกิจของคุณค่ะเพราะคุณเป็นคนลงทุนด้วยตัวเองค่ะคุณเอาเงินของคุณไปลงทุนด้วยตัวเองคุณเอาเวลาของคุณไปลงทุนด้วยตัวเองคุณเอาหัวใจไปลงทุนด้วยตัวเองดังนั้นมันไม่ใช่ธุรกิจใครคุณอย่าฝากชีวิตไว้กับคนอื่น ถ้าแม่ทีมไม่สอน ไปหาความรู้ เองไม่ได้เหรอคะแม่ทีมไม่สอนเหรอไม่เป็นไร กูก็ไปหาความรู้ไปดูคนนั้นคนนี้แม่ทีมคนไหนไม่รู้ล่ะใครที่เป็นแม่ทีมกูแบบ เฟซกูกดติดตามเลย กดติดตามแล้วให้เห็นโพสต์เป็นอันดับแรกเลยเขาสอนใครอะไรยังไงกูเข้าไปดู นะคะเข้าไปดูเข้าไปเรียนรู้และทำตามเขาค่ะ ไม่ฝากชีวิตไว้กับใครค่ะแม่ทีมไม่ผิดค่ะ เพราะบางคนเขาก็ไม่ได้ รับการเลี้ยงดู หมายความว่าเขาก็ไม่ได้รับการสอนจากแม่ทีมเหมือนกัน เขาก็เลยไม่รู้ว่าจะสอนลูกทีมเขาอย่างไรเขาไม่ผิดค่ะ โอเค และสิ่งที่พี่มีปอนะคะ เฝ้าสังเกตการสำหรับ คนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ ถ้าบนโลกออนไลน์เนี่ยเขาประสบความสำเร็จเขาไม่ได้สนใจค่ะ ว่าแม่ทีมจะสอนหรือไม่สอน เขาไม่ได้สนใจว่าแม่ การเข้าไปร่วมสัมมนาเขาไม่ได้สนใจว่าแม่ทีมจะไปหรือไม่ไป แต่เขาสนใจเพียงแค่ว่าถ้าสัมมนานี้ดีและเจ๋งกูจะไป ส่วนแม่ทีมจะไปหรือไม่ไม่สนใจ พี่มิปอนะคะ ตอนที่ทำออนไลน์นะคะ ทางแบรนด์ก็ได้มีกิจกรรมมีสัมมนาต่างๆ คือพี่ปอจะทำทุกอย่างให้พี่มิปอได้เข้าร่วมกิจกรรม ได้เข้าไปสัมมนา พี่ปอไม่ได้สนใจว่าแม่ทีมจะไปหรือไม่ไป พอพี่มิปอสนใจอยู่อย่างเดียวว่าชีวิตนี้ กูรับผิดชอบชีวิตตัวกูเอง มันไม่ได้เกี่ยวกับแม่ทีมแล้ว ฉะนั้นเรา อย่า ฝากชีวิตไว้กับใคร เพราะชีวิตเรา เราเป็นคนเลือกเอง ชีวิตเรา เราคือผู้กำหนดชะตาชีวิตตัวเราเอง คลิปนี้นะคะ เป็นประโยชน์ต่อคนมากมาย ฝากกดไลค์กดแชร์ที่ช่อง YouTube นะคะ ฝากกดกระดิ่ง ทั้งหมดค่ะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆ ที่มีคุณค่าแบบนี้ในครั้งต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ